คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยไหม ละครเรื่องใหม่แห่งค่ายแอคอาร์ตของพี่แดงธัญญา เนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครพีเรียดย้อนยุคเจจึงขอนำเสนอในเรื่องชุดเครื่องแต่งกายให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าสวยสดงดงามขนาดไหน เนื่องจากเป็นเสื้อผ้าย้อนยุคจึงทำให้ทีมงานเสื้อผ้าต้องใส่ใจในรายละเอียดมากพอสมควร แอะ คือ ยังแต่งไม่เสร็จ อ้อยยังไม่จบ นานยังไม่สิ้นสุด เดี๋ยวก็จับโน่นเดี๋ยวก็แต่งนี่ไม่รู้จบขนาดนี้ แอะโทษนะคะ กว่าจะแต่งตัวเสร็จ มันจะมืดซะก่อนไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะ จากฟากฝั่งของผู้ชายเจขอย้ายมาดูฝั่งผู้หญิงบ้าง ว่าได้เรื่องเครื่องประดับกันก่อน
ช่วยลองช่วยเลือก
อ๋อไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่จริง
ช่วยเลือก
ไมอ่ะ
ลองสิว่าอันไหนใส่นิ้วไหนได้ นี่สีน้ำเงินไพลินใส่นี่ต้องใส่สีน้ำเงิน
ผู้ชายก็ใส่ตุ้มหูในสมัยก่อน
ชาตโยดมก็มาเลือกเครื่องประดับกับเขาด้วย แถมเลือกที่จะใส่ตุ้มหูเนี่ยนะ แอะชายคะ เจว่ามันชักจะยังไงยังไงซะแล้วนะคะชาย
ฉันก็เป็นผู้หญิง